บัด นี้ ขอโอกาสแห่งท่านประธานฝ่ายทั้งสองละทุกองค์พระเถระพระและเณรที่มาร่วมละเจริญ พร คุณโยมเจ้า ละ นักเรือเบายาฝ่าบอนละเพื่อเพิ่มผลบุญกุศลอดทนรอ ต่อตั้งหวังสิได้ดังประสงค์ ละ ลาการฝนตกน้ำกะหงไม่ในดงกะเขียวเกินละ ละมี เงินล้าน ละมี เงินหมื่นละบ่ทำทานก็ สร้างไว้บุญสิได้ นั้นยาวาง ละ เมื่อนี้เป็นอีกครั้งอย่ามัวนางวางเฉยละอย่าละเลยในกองบุญสิคุณมองเจ้าเมามัวละละอย่าไปมัว น้ำมนต์เหล่า ละของมันเมา ให้โจไว้ ละโจโจไว้ ว่าสา ก่อนละละวางวันนั้นแต่ ตอนละ สงบใจพักสิ่งขันเอาไว้เป็นชั่วคราวกันเด้อ โยมนะ คันแม่นพวกคุณโยมพวกหมู่เจ้าละ มักสิ่งสิ่งเจ้าเจ้าหาวหาว คอยสิยาวในคำก่อนละนิทาน ธรรมคำสอนละใส่จังหวะให้มันสิ่งโยมผู้ฟังธรรมเอ่ ยละหอดปองอาตมาสามองค์นิเทศสิ่ง ให้เจ้าพระกันนั่งอยู่นิ่งนิ่งห้ามเด้อห้ามลุกขึ้นมาโย เด้อโยมเด้อ นะลาทองโพธโทฟังไปให้คงใจทนไหวละขันมันเกินเสียดได้ ละทนบ่ไหว อยากฟ้อนใส่ ละฟังเอาเด้อสิบอกให้หาทางช่วยมาเทื่อดี ละ ละท่านแม่นอดบ่ได้ดีดีเอาจังสี เอาจังสี ให้เจ้าพากันจกเอาแบงยี่มาถวายสามบาจารสิพาสิ่ง พายาวละ ลองเหตุคือฉันนากาวละบุญกุศลกาสิได้ ละพระธรรม เสียงกะบวนใจ ละ นั่งไปโดนฟังไปโดนผู้หิวนอนกะสิได้หายสวงในดวงตาผู้เจ็บแอวเจ็บขาคันลุกมาสิเศร้าลาลาธรรมดา คนเท่านี้ ละ นั่งไปโดนกะปวดเมื่อยละ คันได้ลุกเรื่อยเรื่อย แถมมาสมภารอยู่เรื่อยๆละก็พอได้แม่นผ่อนคลาย เดินโยมนะ อย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งเว้าใส่ลายว่าหลานหล่อโยมจุกแบ่งสาวแบ่งยีเด้อโยมนะ ละ ขั้นศรัทธาบ่เกิดมีฝากสร้างสารมาดึงเทือนละอีกกับเงินในถุงบ่นาแน่นละ อย่า ไป โจกออกตามโม ละเอาไปทานจนว่าเกี่ยงบ่เหลืออยู่ มากแล้วผู้เหตุจังใดสิได้เกี่ยวสลึงเฟืองบ่อยู่ทง ละให้โยมคิดเบิ่งกว้างกว้างตรึกต้องเบิ่งให้มันคักละคิดตามหลักคำสอนพุทธองค์เพิ่นวางไว้ละศาสนา สิยั วใด สาธุชนลาชาวไทย ลูกหลานได้ สืบไว้ ตอนละถึงยามบุญยามงานถึงยามกินยามทานล่ะ ลาพวกคุณโยมพี่น้องสิเลือกทานให้ตั้งแต่หลวงพ่อนะลาพวกพระนม เนรน้อยน้อยละได้ฉันเข้าบายน้ำตา ละคิดเบิ่งดู เมื่อหน้ามวนพระนมเน้นสึกเบิดวัดใดๆเหลือแต่เพียงหลวงตา หลวงตาหลวงตาวัดละองค์วัดละองค์คันแรงเศร้าละอาลัมโยมสิมองเศร้าโบสถ์วิหารสิห่างเก่า เด้อโยมโยมละศาลาใหญ่เป็นลอยเก่าละสร้างเบิดเงินเกือบ100 ล้าน มีตั้งแต่ขี้โกขี้เกียม กับแก่ นกพิราบแต่อยู่สวรรค์เด้อโยมนะสมโยมท่านสร้างอย่าสร้างแต่ทางเดียวสร้างวัตถุสร้างคน นั้นสิหงเฮิงกันไปนาเตือนศรัทธากยมไว้จำใส่ใจคิดให้เทียละเมื่อมีโอกาสนี้ จังได้จะบอกแจ้งแถลงขอ ละ ว่าแก โยมนั่นละเด้อละว่านอน